ชื่ออนะคะ อลิสราจักรธรานนท์นะคะ เป็น Design Director ของบริษัท Onion ค่ะ เราควรให้ความสนใจกับ Acoustic Design แล้วก็คุณภาพเสียง เพราะว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของการรับรู้ของคนนะหนึ่งในประสาทสัมผัส มันเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นนะ แต่มันรับรู้ได้ บางทีเราออกแบบทางกายภาพไปแล้วอะเราลืมนึกถึงเรื่องนี้ มันก็จะทำให้พื้นที่ของเราอะเหมือนมันด้อยค่าลงอะยกตัวอย่างง่ายๆ อย่างแบบแค่ร้านอาหารหรือคาเฟ่อะไรเงี้ย เวลาเราเข้าไปแล้วเหมือนเสียงมันดังมันก้อง เราไม่สามารถที่จะสนทนากับเพื่อนได้ เข้าไปเราก็รู้สึกเออที่นี่ไม่ comfortable หรืออย่างพวกห้องประชุม ห้องสัมมนา หรือว่าสถานที่จัดคอนเสิร์ตเนี่ยอะคูสติกเนี่ยมีความสำคัญมากๆขึ้นไปอีกค่ะ ประสบการณ์ที่เคยทำมาเกี่ยวกับ acoustic design นะคะ ที่จำเป็นต้องใช้เลยแน่ๆ ก็คือศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ที่มีห้องสัมมนา แล้วก็ห้อง convention hall ตอนนั้นก็มีการทำงานร่วมกับทาง consultant นะคะ เขาจะช่วยคำนวณค่าเสียงให้ว่าวัสดุเราเนี่ยซับเสียงสะท้อนเสียงยังไงได้บ้าง เขาจะให้ไกด์ในการดีไซน์ง่ายๆ อย่างเช่น ถ้าผนังมันขนานกันเงี้ยเสียงมันก็จะสะท้อนเยอะ แต่ถ้ามันมีการบิดมันก็กระจายเสียงออกไป หรือว่าการ absorb เสียงอะไรเงี้ยก็จะมีการคำนวณทั้งหมดรอบด้านพื้นผนังเพดานทุกด้านนะคะเพื่อให้ได้คุณภาพเสียงที่เหมาะสมกับพื้นที่ค่ะการออกแบบลวดลายเนี่ยก็ช่วยด้วยเพราะเวลาที่เราเจาะรูเนี่ยเสียงมันจะเหมือนซึมมากกว่า เรามีพื้นที่เพิ่มขึ้นมากกว่า เหมือนที่เราเคยเห็นอะคูสติกที่มันเป็นรูๆแผ่นรูๆแล้วมันก็จะมีที่ซับข้างในค่าซับเสียงก็จะช่วยด้วย แล้วก็ได้เรื่องคอนเซปต์ด้วย ได้เรื่องหน้าตามันด้วยทางกายภาพอะไรเงี้ยห้องนั้นเนี่ยคือ ballroom นะคะ เป็น hall แล้วก็เราอยากทำคอนเซปต์ผ้าชาวเขา เราก็เลยเลือกลายที่เป็นคล้ายๆลายเม็ดลูกเดือย เปลือกลูกเดือยมาทำแล้วก็ออกแบบลาย จริงๆที่ผนังอะเรามีอะคูสติกจริงด้วยที่เป็นสำเร็จรูปนะคะ แล้วเราก็เอาแผ่นนี้มาเจาะอีกทีนึงค่ะก็ช่วยเรื่องซับเสียงด้วย แล้วก็เรื่อง pattern แล้วก็จะเห็นข้างล่างว่ามันเป็นผนังที่มันเป็นซิกแซกอะอันนี้มันก็ช่วยด้วยเวลาที่ผนังมันไม่ขนานกันอะเรื่องการสะท้อนจะน้อยลงค่ะ การที่ให้นิสิตนักศึกษามาร่วมประกวดเนี่ยคิดว่ามันเป็นโครงการที่ดีมากเลย เพราะเวลาที่เราเรียนอะเราก็จะเหมือนออกแบบตามแบบภาพหรืออะไรเงี้ยสิ่งที่เห็นอะแต่เวลามันสร้างขึ้นมาจริงๆอะมันก็จะมีเซนส์ด้านอื่นด้วยที่มันไม่ได้อยู่แค่ในคอมพิวเตอร์หรือในกระดาษอะอย่างเรื่องเสียงเรื่องกลิ่นหรืออะไรเงี้ยแล้วก็ถ้า starting อะตอนนี้เลยก็จะได้เผื่อในอนาคตเราไปทำแล้วเราก็จะได้รู้ว่าเออมันมีเซนส์ด้านนี้อยู่ด้วยนะในการออกแบบค่ะ